สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เราอยู่ที่ <coughs> หนองบัวนะครับผม ขึ้นเขามานะครับ สิข้ามไปทางอุดรนะพี่น้อง นี่เขาลงนี่แหละ มาหลายรอบกันแล้วครับ ทางเส้นนี้ก็บ่ได้จอดจักเทื่อ เลยมาถ่ายให้เบิ่งนะครับ มา อืม มีเสาอากาศพร้อม นี่ครับ เราจอดอยู่จั่งซี้แล้วครับ ก็คือ เราบืนโนนขึ้นมานะครับ บืนโนนขึ้นมากะ มันสิมีหม้องพักรถนะครับพี่น้อง นี่ เป็นหม้องพักรถ เป็นเขานะครับ หม้องนี้เป็นเขา อืม เป็นตาเฮ็ดหลายคือหยัง นี่ก็ห้ามถิ้มขยะ แต่ว่าขยะเอเล่อยู่ อันนั้นมันเนินนะครับ ลงเนินลงไปนะครับ อันนี้ นี่อันนี้ผมหนุนไว้เนาะ กันไว้ หามันไหล หาหม้องเล่นไปครับ ซ้ำมัน มันค่ำก็สิไปนอนอยู่อุดรพู้นล่ะ นอนแถวปั๊มอุดร ปั๊มพีที ปั๊มอิหยังล่ะ อันนี้ทางอันขึ้นโนนมานะครับ ขึ้นเนินขึ้นอันนี้มา อืม ป๊าด งามแท้วะ กีกาตัวนี้ อืม โอ้ งามครับพี่ สวยงามครับ สวยงาม บืนพอบืนเราก็ได้ เบิ่งรถงัวตัวนั้นพี่น้อง แม่จักไปไส ถิ้มลูกไว้ นะครับ รถปีนเขานะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเฮากะสิไปเรื่อยๆนะครับ ไปนอนอยู่อุดรพู้นล่ะ กะเหลือบ่ไกลครับ ประมาณสี่สิบกิโลนะครับ จากเขานี่ไปนะ อันที่ผมขึ้นมากลางเขาแล้วก็มีมีที่พักรถอยู่นี่ จอดเล่นไปครับ ซ้ำมันค่ำ เพราะว่ามื้อเช้าจั่งสิได้ส่งนะ นี่ครับ รถเฮาก็ได้ อย่างน้อยเฮาก็ล้างแล้ว หน้าจอกว้างบ่พอนะ อ่ะ โอเคครับผม เดี๋ยว ลงไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ